ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนเดินมาบอกคุณว่า แค่กินผลไม้ไม่กี่ชนิด ชีวิตคุณอาจยืนยาวขึ้นอีกหลายปี คุณจะเชื่อไหม ในยุคที่คนอายุยืนขึ้น แต่กลับป่วยมากขึ้น โรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน มะเร็ง ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในชีวิตผู้สูงอายุแบบไม่รู้ตัว คำถามคือ มันเป็นเรื่องของอายุจริง ๆ หรือเป็นเรื่องของสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกวัน มีงานวิจัยมากมายทั่วโลก พูดถึงอาหารธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ลดการอักเสบ ซ่อมแซมเซลล์ และกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน แต่วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นคำถามที่คนแชร์กันไม่หยุดว่า ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปี ถ้ากินผลไม้เพียง 6 ชนิดนี้เป็นประจำ จะสามารถต่ออายุชีวิตได้จริงหรือไม่ บางคนบอกว่า กินแล้วสดชื่น แข็งแรง ความจำดีขึ้น บางคนบอกว่า กินแล้วผลตรวจสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนตั้งคำถามกลับว่า นี่คือความจริงทางวิทยาศาสตร์ หรือแค่ความเชื่อที่ถูกเล่าต่อๆกันมา วันนี้ เราจะไม่เล่าแบบผิวเผิน ไม่เล่าแบบโลกสวย และไม่ขายฝันเกินจริง แต่จะค่อยๆ แกะทีละชั้น ด้วยข้อมูล งานวิจัย และเหตุผลที่เข้าใจง่าย เล่าให้ฟังแบบคนธรรมดา เหมือนนั่งฟังพอดแคสต์เงียบๆ ตอนกลางคืน แต่เนื้อหาอาจเปลี่ยนมุมมองเรื่องอายุของคุณไปตลอดชีวิต ถ้าคุณกำลังอายุ 60 ปีขึ้นไป หรือมีพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือคนที่คุณรักกำลังก้าวเข้าสู่วัยนี้ คลิปนี้อาจเป็นหนึ่งในคลิปที่สำคัญที่สุดที่คุณควรฟังจนจบ แต่ก่อนจะไปต่อ ผมขอรบกวนคุณเล็กน้อยครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวสุขภาพ แนวเล่าเรื่องจริง ผสมความรู้ ที่ฟังง่ายแต่ได้สาระลึก อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมีใครบอกคุณตรงๆ เกี่ยวกับอาหาร สุขภาพ และอายุขัย และถ้าคุณพร้อมแล้ว เดี๋ยวในตอนต่อไป เราจะเริ่มไล่ดูทีละชนิด ว่าผลไม้ทั้ง 6 ชนิดนี้ มันมีพลังซ่อนอยู่จริง หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เกินจริงกันแน่
ผลไม้ที่ 1 แอปเปิลผลไม้ธรรมดาที่อาจช่วยยืดเวลาให้ชีวิตคุณ ถ้าผมถามคุณตอนนี้ว่า ผลไม้ที่คนทั่วโลกกินมากที่สุดคืออะไร หลายคนอาจนึกถึงกล้วย บางคนอาจคิดถึงส้ม แต่มีผลไม้ชนิดหนึ่งที่แพทย์ นักโภชนาการ และงานวิจัยจากหลายประเทศ พูดตรงกันอย่างน่าประหลาดใจว่า ถ้าคุณจะเลือกผลไม้เพียงชนิดเดียว เพื่อกินทุกวันหลังอายุ 60 ผลไม้นั้นควรเป็นแอปเปิลฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ ธรรมดาจนหลายคนมองข้าม ธรรมดาจนเราคิดว่ามันจะไปสู้อะไรกับอาหารเสริมราคาแพงได้ แต่คุณรู้ไหม ความธรรมดานี่แหละ คือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะมันซ่อนพลังไว้แบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว มีคำพูดเก่าแก่ของแพทย์ตะวันตกที่ว่า "An apple a day keeps the doctor away." แอปเปิลวันละลูก หมอไม่ต้องมาเยี่ยม คำพูดนี้ไม่ใช่คำโฆษณา แต่มันมีอายุย้อนไปกว่า100 ปี และในวันนี้วิทยาศาสตร์เริ่มอธิบายได้แล้วว่าทำไมคำพูดนี้ถึงไม่ใช่เรื่องพูดเล่น หลังอายุ 60 ร่างกายคนกำลังเสื่อมแบบเงียบๆ ปัญหาของผู้สูงอายุไม่ใช่แค่โรคที่มองเห็น แต่คือการอักเสบระดับเซลล์ หลอดเลือดเริ่มแข็ง สมองเริ่มช้าลง ลำไส้ดูดซึมได้น้อยลง ภูมิคุ้มกันอ่อนแรง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันค่อยๆ กัดกินชีวิตคุณ ทีละนิด ทุกวัน และนี่คือจุดที่แอปเปิลเข้ามา แอปเปิลไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่มันคือชุดซ่อมร่างกาย ในแอปเปิลหนึ่งลูกมีสารสำคัญหลายชนิด แต่ตัวที่นักวิทยาศาสตร์พูดถึงมากที่สุดคือควอซิกิน สารตัวนี้มีคุณสมบัติ ลดการอักเสบในหลอดเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ชะลอการเสื่อมของสมอง และช่วยให้เซลล์ไม่แก่เร็ว พูดง่ายๆ คือมันช่วยชะลอเวลาไม่ให้ร่างกายคุณพังเร็วเกินไป และที่สำคัญสารนี้อยู่ตรงเปลือกแอปเปิลใช่ครับ เปลือกที่หลายคนปอกทิ้ง คือส่วนที่มีค่าที่สุด ลำไส้คือสมองที่สองและแอปเปิลคืออาหารของมัน หลังอายุ 60 ระบบขับถ่ายจะเริ่มมีปัญหา ท้องผูก อืด แน่น ดูดซึมอาหารได้น้อย แอปเปิลมีใยอาหารชนิดหนึ่งชื่อว่าเพคติน เพคตินคืออาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ เมื่อจุลินทรีย์ดีแข็งแรง ภูมิคุ้มกันคุณจะดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น สมองแจ่มใสขึ้น นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นนกลไกที่แพทย์ยอมรับทั่วโลก แอปเปิลกับอายุขัย มีการศึกษาขนาดใหญ่ในยุโรป พบว่าผู้สูงอายุที่กินผลไม้ตระกูลแอปเปิลเป็นประจำ มีความเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ใช่เพราะแอปเปิลวิเศษ แต่เพราะมันลดน้ำตาลในเลือดแบบไม่กระชาก ไม่ทำให้ตับทำงานหนัก และช่วยควบคุมไขมันไม่ดี พูดตรงๆ แอปเปิลคือผลไม้ที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุที่สุด แล้วควรกินยังไงถึงจะได้ผลจริง ไม่ต้องกินวันละถุง ไม่ต้องคั้นน้ำจนเหลือแต่น้ำตาล วันละหนึ่งลูก กินทั้งลูก ล้างให้สะอาด กินพร้อมเปลือก กินช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย แทนขนมหวาน แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว บางคนอาจฟังแล้วคิดว่า แค่นี้จริงเหรอ
ใช่ครับ เพราะการยืนยาวของชีวิตไม่ได้เกิดจากของแพง แต่มาจากความสม่ำเสมอ และแอปเปิลคือหนึ่งในผลไม้ไม่กี่ชนิด ที่วิทยาศาสตร์พูดแทนมันได้เต็มปากว่า ถ้าจะเริ่มดูแลตัวเองหลังอายุ 60 เริ่มจากผลไม้นี้ไม่ผิดทาง แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่เป็นแค่ผลไม้ชนิดที่หนึ่งเท่านั้น ยังมีอีกหลายชนิด ที่บางอย่างคุณอาจกินผิดวิธีมาทั้งชีวิต หรือบางชนิด คุณไม่เคยคิดว่ามันจะช่วยยืดอายุได้เลย
ผลไม้ที่ 2 บลูเบอร์รี่ ผลไม้เล็กๆ ที่สมองผู้สูงอายุขาดไม่ได้ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ หลังอายุ 60 สิ่งที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่กลัว ไม่ใช่แค่โรคร้าย ไม่ใช่แค่การเดินไม่ไหว แต่คือการหลงลืมตัวเองจำชื่อคนไม่ได้จำเรื่องที่เพิ่งคุยไปเมื่อเช้าไม่ได้ บางคนเริ่มหลงทาง บางคนเริ่มจำหน้าลูกหลานไม่ได้ และความน่ากลัวคือ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับ แต่มันค่อยๆมา เงียบๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว คำถามคือ เราชะลอมันได้ไหม คำตอบคือ อาจจะได้ ถ้าคุณเริ่มทันเวลา และหนึ่งในผลไม้ที่นักประสาทวิทยา และแพทย์ด้านสมอง พูดถึงมากที่สุดในช่วง 10 ปีหลัง ก็คือผลไม้เล็กๆ สีม่วงเข้มชนิดนี้ บลูเบอร์รี่ อย่าดูถูกเพราะมันลูกเล็ก บลูเบอร์รี่ไม่ใช่ผลไม้พื้นบ้าน ไม่หวานจัด ไม่ฉ่ำน้ำ แต่สิ่งที่มันมีคือสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน สารตัวนี้คือสารต้านอนุมูลอิสระ ระดับตัวท็อปของโลกพืช มันไม่ได้แค่ช่วยผิว ไม่ได้แค่ช่วยสายตา แต่มันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง ที่ผลไม้หลายชนิดให้ไม่ได้ มันช่วยปกป้องเซลล์สมอง สมองผู้สูงอายุอักเสบมากกว่าที่คุณคิด หลังอายุ 60 สมองจะเริ่มมีภาวะ การอักเสบระดับต่ำเรื้อรัง นี่คือจุดเริ่มต้นของความจำเสื่อม สมองช้าลง และโรคอัลไซเมอร์ บลูเบอร์รี่มีคุณสมบัติ ลดการอักเสบในสมอง และช่วยให้เซลล์ประสาท สื่อสารกันได้ดีขึ้น พูดง่ายๆ มันเหมือนการล้างคราบสนิม ให้สมองที่ใช้งานมาทางชีวิต มีงานวิจัยที่ทำให้วงการแพทย์เงียบไปพักหนึ่ง มีการทดลองกับผู้สูงอายุ ให้กินบลูเบอร์รี่เป็นประจำ ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ผลที่ได้คือ ความจำระยะสั้นดีขึ้น การตัดสินใจเร็วขึ้น สมาธิดีขึ้น และสิ่งที่น่าสนใจคือ บางคนมีอารมณ์ดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น เพราะสมองไม่ใช่แค่ศูนย์ความจำ แต่มันควบคุมอารมณ์ทางชีวิต บลูเบอร์รี่กับอายุขัยทางสมอง คุณอาจเคยได้ยินคำว่า อายุสมอง บางคนอายุ 70 แต่สมองเหมือน 50 บางคนอายุ 60 แต่สมองเหมือน 80 สิ่งที่บลูเบอร์รี่ทำไม่ใช่การทำให้คุณอายุยืนทันที แต่มันช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้นานขึ้น โดยยังเป็นตัวเอง และนั่นแหละ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ต่ออายุ แล้วผู้สูงอายุควรกินยังไง
ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน ไม่ต้องกินครั้งละเยอะ วันละกำมือเล็กๆ กินแบบสด หรือแบบแช่แข็ง ยังได้ประโยชน์ กินคู่กับโยเกิร์ต หรือข้าวโอ๊ต หลีกเลี่ยงบลูเบอร์รี่อบแห้งที่ใส่น้ำตาล เพราะนั่นจะตัดคุณค่ามันทิ้งไปครึ่งหนึ่ง ทำไมผลไม้นี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษสำหรับวัย 60 บวก เพราะหลังอายุนี้ ยาบำรุงสมองมีผลจำกัด อาหารเสริมบางชนิดแพง และไม่รู้ว่าร่างกายดูดซึมได้แค่ไหน แต่บลูเบอร์รี่คืออาหารธรรมชาติที่ร่างกายรู้จักและใช้ได้ทันที มันไม่เร่ง ไม่กระชาก ไม่ฝืนระบบร่างกาย แต่มันค่อยๆ ช่วยประคองสมองให้เดินไปพร้อมกับเวลา บางทีการยืนยาวของชีวิต อาจไม่ใช่การมีหัวใจที่แข็งแรงอย่างเดียว แต่คือการยังจำได้ว่าเรารักใคร และใครรักเรา และบลูเบอร์รี่คือหนึ่งในผลไม้ที่อาจช่วยรักษาสิ่งนั้นไว้ได้ แต่จำไว้นะครับ นี่คือแค่ผลไม้ชนิดที่ 2 ยังมีผลไม้บางชนิดที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ เลือด และการไหลเวียน ซึ่งอันตรายกว่าสมองเสื่อมเสียอีก ถ้าคุณมองข้ามมันไป
ผลไม้ที่ 3 ทับทิม ผลไม้สีเลือดที่หัวใจผู้สูงอายุเงียบๆต้องการ ผมอยากให้คุณหลับตานึกภาพตามสักนิดนะครับ คนจำนวนมากไม่ได้จากไปเพราะแก่ แต่จากไปเพราะหัวใจหยุดทำงานก่อนเวลา หลังอายุ 60 หัวใจไม่เคยบ่น ไม่เคยร้องขอ แต่หลอดเลือดของมันค่อยๆแข็ง ค่อยๆแคบ ค่อยๆตัน และเมื่อวันหนึ่งมันรับไม่ไหว ทุกอย่างก็จบลงทันที คำถามคือ เราดูแลหัวใจโดยไม่ต้องพึ่งยาแรงๆ ได้ไหม คำตอบคือ อาจจะได้ ถ้าเรารู้จักผลไม้ชนิดนี้ ทับทิม ทำไมแพทย์เรียกทับทิมว่าผลไม้ของหัวใจ ทับทิมไม่ใช่ผลไม้ที่หวานจัด ไม่ใช่ผลไม้ที่กินง่าย แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเม็ดสีแดงเข้ม คือสารต้านอนุมูลอิสระระดับสูงมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอลส์ สารพวกนี้มีหน้าที่หลักอย่างหนึ่งคือ ปกป้องผนังหลอดเลือด พูดง่ายๆ มันช่วยไม่ให้หลอดเลือด กรอบ แตก และตันง่าย หลังอายุ 60 เลือดคุณหนืดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผู้สูงอายุจำนวนมากมีภาวะเลือดข้น ไขมันในเลือดสูง ความดันสูง และสิ่งที่น่ากลัวคือ มันไม่เจ็บ ไม่แสดงอาการ ทับทิมมีคุณสมบัติช่วยลดการจับตัวของไขมันไม่ดี ลดการอักเสบในหลอดเลือด และช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ไม่ใช่การรักษา แต่คือการลดโอกาส และการลดโอกาสคือหัวใจของการมีชีวิตยืนยาว
มีงานวิจัยที่ทำให้แพทย์หันมามองผลไม้นี้จริงจัง มีการทดลองกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาหลอดเลือดตีบ ให้ดื่มน้ำทับทิมอย่างสม่ำเสมอ ผลที่พบคือ การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ความดันบางรายลดลง และผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์แต่มันคือการทำงานของธรรมชาติที่ค่อยๆ ฝืนฟู ไม่ฝืนร่างกาย ทับทิมกับอายุหัวใจ คุณอาจไม่รู้ หัวใจมีอายุของมันเอง บางคนอายุ 65 แต่หัวใจเหมือน 80 บางคนอายุ 70 แต่หัวใจเหมือน 55 ทับทิมไม่ทำให้หัวใจหนุ่มทันที แต่มันช่วยไม่ให้หัวใจแก่เร็วเกินไป และนั่นคือความหมายของคำว่า ต่ออายุในแบบที่เงียบแต่ทรงพลัง แล้วผู้สูงอายุควรกินทับทิมยังไง ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน ไม่ต้องดื่มเป็นลิตร กินเป็นผลสด หรือคั้นน้ำสด วันละประมาณครึ่งลูก ไม่เติมน้ำตาล ถ้าเป็นน้ำทับทิมกล่อง ให้ดูฉลากดีๆ เลือกที่น้ำตาลต่ำ หรือไม่มีน้ำตาลเติม จำไว้นะครับ ทับทิมดี แต่หวานตามธรรมชาติ ผู้ป่วยเบาหวานควรกินในปริมาณพอดีทำไมผลไม้นี้ถึงสำคัญมากสำหรับวัย 60 บวก เพราะโรคหัวใจคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้สูงอายุทั่วโลก และคุณไม่จำเป็นต้องรอให้หมอบอกว่าคุณเริ่มมีปัญหาแล้ว การดูแลหัวใจควรเริ่มตั้งแต่วันนี้ในแบบที่ทำได้จริง และทำได้ทุกวัน บางทีการมีชีวิตยืนยาวไม่ใช่การอยู่ให้นานที่สุด แต่คือการมีหัวใจที่ยังทำงานได้ดี พอจะพาเราไปเจอคนที่เรารักจนถึงวันสุดท้าย และทับทิมคือหนึ่งในผลไม้ที่อาจช่วยให้หัวใจไม่ทรยศคุณกลางทาง แต่จำไว้นะครับ นี่คือแค่ผลไม้ชนิดที่ 3 ยังมีผลไม้บางชนิดที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลในเลือด ภูมิคุ้มกัน การอักเสบทั้งร่างกาย ซึ่งถ้าคุณอายุเกิน 60 คุณไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด
ผลไม้ที่ 4 อะโวคาโด ผลไม้ของไขมันดีที่ผู้สูงอายุมักกลัวผิดคน ผมอยากเริ่มหัวข้อนี้ด้วยประโยคที่ผู้สูงอายุหลายคนพูดเหมือนกันว่า อายุมากแล้วกินมันไม่ได้ เดี๋ยวไขมันขึ้น เดี๋ยวหัวใจพัง และหนึ่งในผลไม้ที่ถูกเหมารวมว่ามันเกินไป จนหลายคนไม่กล้าแตะ ก็คือผลไม้หน้าตาเขียวๆ เนื้อมันๆชนิดนี้อะโวคาโด ทั้งที่ในความเป็นจริง มันอาจเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ดีที่สุดสำหรับคนอายุเกิน 60 หลังอายุ 60 ร่างกายคุณแพ้ไขมันเลวมากกว่าที่คิด ไขมันไม่ใช่ผู้ร้ายทั้งหมด สิ่งที่อันตรายจริง ๆ คือ ไขมันเลว LDL ที่เกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดตีบ แข็ง และแตกง่ายอะโวคาโดเต็มไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว มูฟา ไขมันชนิดนี้มีคุณสมบัติลด LDL และช่วยเพิ่ม HDL ซึ่งเป็นไขมันดี พูดง่ายๆ มันช่วยปรับสมดุลไขมันในเลือด ไม่ใช่เพิ่มปัญหา
หัวใจผู้สูงอายุต้องการไขมัน แต่ต้องเป็นไขมันที่ถูกต้อง หัวใจต้องใช้ไขมันเป็นพลังงาน สมองก็ใช้ไขมันเป็นโครงสร้าง แต่ถ้าคุณตัดไขมันออกทั้งหมด ร่างกายจะเริ่มรวน ฮอร์โมนแปรปรวน สมองล้า และอ่อนแรงเร็วขึ้น อะโวคาโดให้ไขมันที่ย่อยง่าย ไม่กระตุ้นการอักเสบ ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลพุ่ง นี่คือเหตุผลที่แพทย์บางสายแนะนำอะโวคาโดให้ผู้สูงอายุมากกว่าขนมหวานหรือแป้งขัดขาว อะโวคาโดกับหลอดเลือดที่ยังยืดหยุ่น หลังอายุ 60 หลอดเลือดจะเริ่มแข็งเหมือนท่อเก่า อะโวคาโดมีโพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมความดัน และช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบของผนังหลอดเลือด ผลลัพธ์คือเลือดไหลเวียนดีขึ้น หัวใจทำงานเบาลง หลายคนกินอะโวคาโดผิดแล้วโทษมัน ความผิดพลาดที่พบบ่อยคือ กินกับน้ำตาล ปั่นใส่นมข้น กินคู่กับของทอด แบบนั้นไม่ใช่อะโวคาโดผิด แต่เป็นวิธีที่พาไขมันเลวเข้าร่างกาย อะโวคาโดควรกินแบบเรียบง่าย เพื่อให้มันทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่ แล้วผู้สูงอายุควรกินอะโวคาโดยังไง วันละครึ่งลูกก็พอ กินกับสลัด กินกับไข่ต้ม หรือกินเปล่าๆ โรยเกลือนิดเดียว ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งก็เพียงพอแล้ว ผู้ที่ควบคุมน้ำหนักไม่ต้องกลัว แค่ควบคุมปริมาณ อะโวคาโดกับอายุขัยที่ไม่ทรุด สิ่งที่อะโวคาโดทำไม่ใช่การยืดชีวิตแบบหวือหวา แต่มันช่วยไม่ให้ร่างกายพังเร็ว หัวใจไม่ทำงานหนัก สมองได้ไขมันที่เหมาะสม หลอดเลือดยังยืดหยุ่น ทั้งหมดนี้คือพื้นฐานของการมีชีวิตยืนยาวแบบไม่ทรมาน บางทีสิ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุป่วย ไม่ใช่การกินผิดอย่างเดียว แต่คือการกลัวอาหารดีๆ เพราะเข้าใจมันผิด และอะโวคาโดคือหนึ่งในผลไม้ที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุด แต่จำไว้นะครับ นี่คือแค่ผลไม้ชนิดที่ 4 ยังเหลืออีก 2 ชนิดสุดท้าย หนึ่งในนั้นเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกัน และการอักเสบทางร่างกาย ซึ่งถ้าคุณอายุเกิน 60 คุณควรรู้จักมันไว้
ผลไม้ที่ 5 ฝรั่ง ผลไม้บ้านๆที่ภูมิคุ้มกันผู้สูงอายุ พังไม่ได้ถ้าขาดมัน ผมอยากถามคุณตรงๆนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า พออายุมากขึ้น แค่เปลี่ยนอากาศนิดเดียวก็ไม่สบาย เป็นหวัดง่าย แผลหายช้า ติดเชื้อง่ายกว่าเดิม หลายคนคิดว่าก็แก่แล้วมันเป็นธรรมดา แต่ความจริงคือภูมิคุ้มกันของคุณกำลังอ่อนลง และถ้าไม่ดูแล มันจะพาคุณไปเจอโรคอื่นตามมาอีกเป็นแถว และหนึ่งในผลไม้ที่แพทย์โภชนาการพูดตรงกันว่า ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้าม คือผลไม้บ้านๆลูกเขียวๆ ที่อยู่แทบทุกตลาด ฝรั่ง ฝรั่งไม่ใช่แค่ผลไม้แก้ท้องเสีย แต่มันคือคลังภูมิคุ้มกัน ฝรั่งเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุด สูงกว่าส้มหลายเท่า วิตามินซีไม่ได้มีไว้แค่กันหวัด แต่มันมีบทบาทสำคัญกับการทำงานของเม็ดเลือดขาว การซ่อมแซมเนื้อเยื่อ การสมานแผล และการต้านการอักเสบ หลังอายุ 60 ร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้น้อยลง แต่กลับต้องการมันมากขึ้น และฝรั่งคือแหล่งที่ร่างกายใช้ได้จริง ภูมิคุ้มกันไม่ดีเท่ากับโรคมาเร็ว ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่ได้ป่วยเพราะโรคเดียว แต่ป่วยเพราะติดเชื้อซ้ำ อักเสบเรื้อรัง ร่างกายซ่อมแซมตัวเองไม่ทัน ฝรั่งช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบในระดับเซลล์ มันไม่ใช่ยา แต่มันคือเกราะธรรมชาติ ที่คุณสร้างให้ร่างกายได้ทุกวัน ฝรั่งกับน้ำตาลในเลือด เรื่องที่หลายคนเข้าใจผิด หลายคนคิดว่าฝรั่งหวาน ผู้ป่วยเบาหวานกินไม่ได้ แต่ความจริงคือ ฝรั่งมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ และมีใยอาหารสูงมาก ใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้น้ำตาลไม่พุ่ง ไม่กระชากตับอ่อน นี่คือเหตุผลที่ฝรั่งมักถูกแนะนำให้ผู้สูงอายุมากกว่าผลไม้หวานจัด สิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดคือการกินฝรั่งผิดวิธี จิ้มพริกเกลือเยอะ จิ้มน้ำตาล หรือกินพร้อมของหวานอื่น แบบนั้นไม่ใช่ฝรั่งผิด แต่คือพฤติกรรมที่ทำลายคุณค่า ฝรั่งควรกินแบบธรรมดา หรือจิ้มเกลือนิดเดียว เพื่อไม่ให้โซเดียมเกิน แล้วผู้สูงอายุควรกินฝรั่งยังไง วันละครึ่งลูกถึง1ลูกเล็ก เลือกฝรั่งสุกพอดี เคี้ยวให้ละเอียด กินช่วงสายหรือบ่าย ถ้าฟันไม่แข็งแรง หั่นชิ้นเล็กๆ หรือปั่นแบบไม่กรองกาก เพราะกากใหญ่คือหัวใจของฝรั่ง ฝรั่งกับอายุขัยที่ไม่ป่วยซ้ำซ้อน การมีชีวิตยืนยาวไม่ใช่แค่ไม่ตาย แต่คือไม่ป่วยบ่อย ไม่เข้าโรงพยาบาลบ่อย ไม่ทรมานตัวเอง และภูมิคุ้มกันคือแนวป้องกันด่านแรก ฝรั่งอาจไม่ดูหรู ไม่แพง ไม่อินเทรนด์ แต่มันคือหนึ่งในผลไม้ที่ซื่อสัตย์กับร่างกายที่สุด บางทีการดูแลตัวเองหลังอายุ 60 อาจไม่ต้องซับซ้อน แค่กลับมาให้ค่ากับอาหารธรรมดาที่อยู่กับเรามาทั้งชีวิต และฝรั่งคือหนึ่งในนั้น แต่จำไว้นะครับ นี่คือแค่ผลไม้ชนิดที่ 5 ยังเหลืออีกชนิดสุดท้าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอักเสบ ฮอร์โมน และความเสื่อมของทั้งร่างกาย และมันคือผลไม้ที่หลายคนกินผิดเวลามาตลอดชีวิต
ผลไม้ที่ 6 องุ่นแดง ผลไม้แห่งการชะลอวัยทั้งร่างกาย ผมอยากเริ่มด้วยคำถามตรงๆ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า หลังอายุ 60 ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเงียบๆ เจ็บข้อ อักเสบตามกล้ามเนื้อ เหนื่อยง่าย ร่างกายฟื้นตัวช้า
หลายคนโทษว่าก็แก่แล้วจะทำอะไรได้ แต่ความจริงคือ ร่างกายไม่ได้แก่ขนาดนั้น มันแค่ขาดสิ่งที่ช่วยชะลอเวลา และองุ่นแดงคือหนึ่งในนั้น ทำไมองุ่นแดงถึงสำคัญ องุ่นแดงไม่ใช่แค่ผลไม้หวานกินง่าย แต่เต็มไปด้วยสารกลุ่มโพลีฟีนอล โดยเฉพาะ resveratrol สารตัวนี้เป็นที่พูดถึงมากในวงการวิจัยอายุยืน เพราะมันมีคุณสมบัติ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบในร่างกาย ปกป้องเซลล์จากความเสื่อม และกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน พูดง่ายๆ องุ่นแดงเหมือนสวิตช์ชะลอวัยที่ธรรมชาติมอบให้ ระบบอักเสบของผู้สูงอายุ หลังอายุ 60 ร่างกายมักอยู่ในภาวะอักเสบระดับต่ำเรื้อรัง นี่คือจุดเริ่มต้นของโรคหัวใจ เบาหวาน ข้อเสื่อม สมองเสื่อม องุ่นแดงช่วยลดสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ เหมือนการลดไฟเล็กๆ ในร่างกาย ที่ถ้าไม่ดับ ไฟนั้นจะลามไปทั้งตัว องุ่นแดงและหัวใจ หลายคนอาจไม่รู้ว่าสารเรสเวราทรอลในองุ่นแดง ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น และลดการจับตัวของเกล็ดเลือด ผลลัพธ์คือ หัวใจทำงานง่ายขึ้น ความดันเสถียรขึ้น และลดความเสี่ยงโรคหัวใจอย่างชัดเจน นี่คือเหตุผลที่นักวิจัยหลายคนยกให้องุ่นแดงเป็นผลไม้ของหัวใจและหลอดเลือด องุ่นแดงกับสมอง สารในองุ่นแดงไม่ได้ทำงานแค่หัวใจ มันยังช่วยให้สมองลดอนุมูลอิสระในเซลล์ประสาท ปรับสมดุลสารสื่อประสาท และเพิ่มการไหลเวียนเลือดในสมอง พูดง่ายๆ คือองุ่นแดงช่วยให้สมองฟิต เหมือนออกกำลังกายแต่ไม่เหนื่อย และช่วยชะลอความจำเสื่อมได้จริง แล้วผู้สูงอายุควรกินองุ่นแดงยังไง วันละกำมือเล็กๆ กินสดหรือแช่เย็นก็ได้ เลือกองุ่นสดไม่ต้องใส่น้ำตาล ถ้ากินองุ่นแห้งต้องดูน้ำตาลด้วย เคล็ดลับเล็กๆ กินพร้อมอาหารเช้าหรือของว่างระหว่างวัน เคี้ยวช้าๆ เพื่อให้สารอาหารซึมได้เต็มที่ และที่สำคัญอย่ากินเยอะเกินไป เพราะน้ำตาลธรรมชาติแม้ดีก็ยังเพิ่มพลังงานได้ องุ่นแดงกับอายุขัยที่แท้จริง การมีชีวิตยืนยาวไม่ใช่แค่ร่างกายไม่เจ็บ แต่คือการมีร่างกายที่ยังฟื้นตัวได้ สมองยังแจ่ม หัวใจยังทำงานเต็มที่ ภูมิคุ้มกันยังพร้อมต่อสู้กับเชื้อโรค และองุ่นแดงคือผลไม้ชนิดเดียวที่ช่วยร่างกายทุกระบบจากหัวจรดเท้า ในแบบที่ผู้สูงอายุเกิน 60 ควรได้รับอย่างสม่ำเสมอ บางทีการต่ออายุชีวิตไม่ได้อยู่ที่ยาแพงๆ หรืออาหารเสริมฟุ่มเฟือย แต่เกิดจากการกลับมาให้คุณค่ากับผลไม้ธรรมชาติที่ซ่อนคุณค่าไว้เต็มเปี่ยม และองุ่นคือผลไม้ปิดท้ายชุดนี้ที่รวมเอาพลังธรรมชาติทั้งหลายมาช่วยผู้สูงอายุไม่ให้ร่างกายทรุดก่อนเวลา และนี่คือผลไม้ทั้ง 6 ชนิดที่ผู้สูงอายุเกิน 60 ควรกินเป็นประจำ แอปเปิลชะลอเซลล์ เสริมสมอง บลูเบอร์รี่ ฟื้นฟูความจำ สมองแจ่มใส ทับทิม ปกป้องหัวใจ หลอดเลือดไม่ทรุด อะโวคาโด ไขมันดี ปกป้องหัวใจและสมอง ฝรั่ง ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไม่ป่วยง่าย องุ่นแดง ชะลอวัยข้างร่างกาย ลดอักเสบ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณลองคิดดูว่า แค่เปลี่ยนผลไม้บางชนิดในแต่ละวัน คุณอาจเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริงๆ และถ้าคุณชอบคลิปสไตล์นี้ ฟังง่ายแต่ได้สาระลึกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพราะผมยังมีเรื่องสุขภาพและวิธีต่ออายุชีวิตอีกหลายเรื่องที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหน และครั้งหน้าเราจะพาไปดูเคล็ดลับกินผลไม้ทั้ง 6 แบบให้ได้ผลจริง แบบไม่ต้องเสียเงินแพง แต่ร่างกายคุณจะฟินสุดๆ